ศึกฟุตบอล AFC U23 เอเชียนคัพ 2026 รอบคัดเลือกกลุ่ม J นัดที่ 2 กลายเป็นวันที่ยากลำบากของทีมชาติลาว U23 เมื่อไม่สามารถต้านทานพลังเกมรุกอันดุดันของทีมชาติเกาหลีใต้ U23 ได้พ่ายไปอย่างขาดลอย 0-7 ที่สนามกีฬากิโลราเดลตาซีโดอาโจ ประเทศอินโดนีเซีย หลังจากนัดแรกสร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมอเจ้าภาพอินโดนีเซียได้ 0-0 เก็บแต้มประวัติศาสตร์มาครอง ขุนพลหนุ่มลาวก็ลงสนามนัดนี้ด้วยความมั่นใจและหัวใจนักสู้ แต่เกาหลีใต้ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมเต็งของทัวร์นาเมนต์แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานฟุตบอลที่แตกต่าง ทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และความเฉียบคมในการจบสกอร์ เกมรุกของทัพโสมขาว บุกกดดันตั้งแต่ต้นเกม ก่อนจะยิงประตูนำและขยับหนีห่างเรื่อยๆ จนสุดท้ายปิดเกมด้วยชัยชนะถล่มทลาย แม้ผลการแข่งขันจะออกมาหนักสำหรับลาว แต่สิ่งที่ทีมได้กลับไปคือประสบการณ์อันล้ำค่าในการเผชิญหน้ากับทีมระดับชั้นนำของเอเชีย นักเตะหลายคนได้เรียนรู้ถึงความเข้มข้นของเกมระดับทวีป ซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานของพวกเขาในอนาคต ขณะที่เกาหลีใต้เดินหน้าเก็บชัยชนะนัดสำคัญ ตอกย้ำความแข็งแกร่ง และเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย สถานการณ์ของกลุ่ม J หลังจบนัดนี้ เกาหลีใต้เก็บเพิ่มเป็น 6 คะแนนเต็ม รั้งจ่าฝูงของกลุ่ม ส่วนลาวยังคงมีอยู่ 1 คะแนนจาก 2 นัด โดยนัดสุดท้ายที่จะพบกับมาเก๊าจะกลายเป็นเกมที่สำคัญที่สุด เพราะหากสามารถเก็บชัยชนะได้ โอกาสลุ้นเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุดเพื่อเข้ารอบยังมีอยู่ แม้จะไม่ง่าย แต่ด้วยหัวใจนักสู้และแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทั่วประเทศ ทีมชาติลาวยังคงมีความหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้ได้